ต่างกันห้าปีนะครับส่วนสูงต่างกันสามเซนติเมตร
แต่ที่แน่ๆครับมาการเร็ตวาเน็กนี่ไม่ต้องอธิบายสรรพคุณกันมากครับประเภทเดินหน้าท้าชนครับหงนะครับมาจากบ้านเดียวกันครับที่อุตรดิตถ์ ก็แน่นอนแล้วครับมีพี่นางหงเป็นไอดอลแล้วครับ วันนี้มาสานฝันด้วยการเป็นนักมวยเข้ามาต่อยช่องแปด
ได้ครับ หงหยกเล็ก โอ้ประเภทเด็กปั๊มเลยครับทางด้านของมาร์กาเร็ต สวาเน็ก
พยายามอยู่วงนอกนะครับทางด้านของหงหยกเล็กครับ
โอ้
โอ้ยลื่นลื่นหรือเปล่าครับลื่นลื่นลื่น
แม่นี่ครับให้มุมให้ต้องมุมเล่นให้น้ำกันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้วครับ การให้น้ำของเทรนเนอร์มวยไทย
โอ้ครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหา อืมถ้าพลิ้วต้องพลิ้วให้ตลอดนะครับหงหยกเล็กซ้ายเข้าไปครับซ้ายยาวๆโอ้โห แข้งขวามาแล้วครับหงหยกเล็กเข้าไปครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับถึงตัวอีกแล้ว ไม่มีช่องไฟเลยครับ อ้าวใกล้นิดชิดหน่อยครับสไตล์ของมาร์กาเร็ตวาเน็กหายใจทันไหม โอ้ยตัวงอเป็นพระรามแปดไปแล้วครับเอา ถึงอีกแล้วโอ้โห หายใจทันหรือเปล่าครับนี่ครับไม่ใช่ถึงอย่างเดียวยกเสียบยกเสียบ
โอ้โหถึงตัวแล้วครับถึงตัวแล้วโน้มมาตี แม่ตอนนี้อ่อนเป็นขี้ผึ้งลนไฟไปนะครับทางด้านของหงหยกเล็ก
อ่าต้องมีตัวช่วยแล้วครับมีลูกปรุงแต่งนะครับ โอ้โห เรี่ยวแรงพละกำลังมหาศาลจริงๆครับขวางหน้าสิขวางหน้าสิ นี่ครับไม่รู้ใครขวางใครครับ กำลังแขนนี่ว่า
ตีแหลกครับไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนครับมาคาเรตวานเน็กขวาคอตีอีกแล้ว โอ้โห
โอ้ดูกระซวกครับดูกระซวกครับดูกระซวกครับ แม่ถ้านั่งติ๊กเป็นการเกาสกอร์นี่ลำบากเลยครับกรรมการต้องนับเลยครับ โอ้โหโหดจริงๆครับ
แม่อยากไปดูกระสอบทรายที่ค่ายหงทองมวยไทยครับทะลุไปกี่ใบเลยครับมาร์กาเร็ตวานเน็กซ้อม อ่ายังไปได้ครับนับมาถือว่าเป็นการให้โอกาสครับ โอ้โหพุ่งเข้ามาจู่โจมครับยังการฉลามได้กลิ่นข้าวเลือด ต้องกระตุ้นตัวเองครับทางด้านหงหยกเลยครับต้องฟื้นนะครับ
โอ้โหดูครับตีได้ นี่ครับก่อนจะตีก็มีจิ้มหมัดเข้าไปก่อนครับลากมาคุกโอ้ยกดหัวอยู่เลยครับ กรรมการบอกไม่ไหวครับยืดเยื้ออันตรายครับหายใจไม่ทันครับ นะครับ
นี่ครับดูการปั๊มตีครับ มาไม่มีหยุดนะครับมาร์กาเร็ตวานเน็กครับ ไม่ต้องหาจังหวะครับ คีบได้เนี่ยโอ้โหเข่านี่มาอัตโนมัติ ไม่ต้องแต่งตัวกันนานครับ
ตีหน้าตีหลังตีโค้งตีหมดเลยครับตีได้ทุกท่าครับ นี่ครับก่อนจะตีก็มีจิ้มเข้าไปก่อนครับจิ้มซ้าย แล้วดูครับลากกดลงมาครับโอ้โหไปไหนไปด้วยเลยครับ
มาร์กาเร็ตวานเน็กครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิค Knockout หงหยกเล็กเลี้ยงประเสริฐ